ขายาวยิ่งยาวยิ่งได้ของดีนะบรี
เลยแล้ว
ขาเลยขาเลย
ขาเลย
ขาหนูไม่ยาวพอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง
Brianna and the Gang
เอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ฝันก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกแล้วนะคะ
เกมอะไรเหรอครับ
เกมนี้นะคะมีชื่อว่าขาใครยาวสาวได้สาวเอาค่ะ
ขาหนูไม่ค่อยยาว
กติกานะคะพี่ฝันก็จะให้เด็กๆนะคะ ผู้เข้าแข่งขันนะ ปิดตาแล้วก็ยืดขาออกไปให้ยาวที่สุดนะคะ ขาปลายเท้าของใครไปถึงที่ตรงไหนนะคะ ก็จะได้ของสิ่งนั้นไปค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ โอละน้อยออกหาผู้เข้าแข่งขันคนแรกยันคนสุดท้ายค่ะ
โอ้เท่าเทียมกัน
เอาใหม่เอาใหม่
เท่าเทียมคนแรก
พี่
ตอนนี้เป็นเคสคนแรกนะคะ
โอ้น้อย
คนสอง
เบสคนที่สองค่ะ
ยังยิงยาวปากกระป๋องยิงชุบ ยังยิงยาวปากกระป๋องยิงชุบ
บรีคนที่สามกูเกิลคนที่สี่โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ คนแรกคือ น้องเคสค่ะ
ปิดตาก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเคสนะคะ ยืนประจำที่นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ สามารถสลับตำแหน่งสิ่งของได้เลย
โอเคพี่เคสพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค1 2 3
ใช่ เฮ้ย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 
โอเค
พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
เปิดตา
นับจากอะไรส้นเท้าเหรอ
พี่เคสดูนี่สิคะโอ้
เราจะหนีมันตรงไหนดีอ่ะทุกคนมาเลือกครับ
คนละหนึ่งอันนะ
ก็คือโดนหนีบเลยแต่แรก
ใช่
โอ้
เอาหนีไป มีคนเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
5 วิ5 วิ
1 2 3 4 5
โอเค
โอเคค่ะ ต่อไปตาใคร
ต่อไปตา
ตาเบส
คนต่อไปนะครับก็เป็นผมเองเนี่ย
ใช่ค่ะ ปิดตาเลยค่ะ
ครับมาเริ่มกัน
1 2 3
พอแล้ว
ยอดยอดดีใจดีใจ
โอ้ไม่มีแล้ว
เอาดีใจดิดีใจดีใจ
ไปอ่ะมาขนม
เอาแบ่งเพื่อนดีกว่า
เอาละค่ะในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ฝันขอให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาเชียร์น้องบรีน้องเคสน้องเบสแล้วก็น้องกูเกิลกันหน่อยนะคะ ถ้าเชียร์น้องบรีแฮชแท็กบรีค่ะ ถ้าเชียร์น้องเคสแฮชแท็กเคสค่ะ ถ้าเชียร์น้องเบสแฮชแท็กเบสนะคะ แล้วก็ถ้าเชียร์น้องกูเกิลแฮชแท็กกูเกิลค่ะ
เป็นผมเองตัวตึงครับ
พร้อมยังครับ
โอเคน้องบรีพร้อมหรือยังคะโอเค เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆสลับสิ่งของกันก่อนเลยค่ะน้องบีรอแป๊บนึงนะคะน้องบีพร้อมหรือยัง
น่าจะพร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวยืดขาได้เลยค่ะ ขายาวยิ่งยาวยิ่งได้ของดีนะบรี
ขอยังบีขาเลยแล้ว
ขาเลยขาเลย
ขาเลย
ขาทำไมยาวกว่า
เลยแล้วเลยแล้ว
ไม่
โอเค
มีเปิดตามาเปิดตาบีบเข้าปากอย่างนี้เลย
อ่ะบีบตัว
ต้องดองเหรอคะ
จ้อง
ต้องบีบทำไมหนูได้มะนาวเนี่ย
สองลูกเลยเหรอ
หนึ่งลูกพอแล้วค่ะ
โอเคบีบเข้าปากค่ะ
หมดนะหมดนะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
คนสุดท้ายของยกนี้นะคะ ก็คือน้องกูเกิลค่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วยืนรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆสลับของแป๊บนึงค่ะ
1 2 3ไป
ไป
เฮ้ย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 
ได้แค่นี้
โอเค
โอ้โห
หอมไหมเพื่อน
สดชื่น
อ่ะอย่าโรยให้กลัวร้อน
โรยไปสงกรานต์
ผ่านไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปยกที่2กันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรอบที่2แล้วค่ะยกที่2แล้วนะคะ
แล้วก็จะมีของใหม่เป็นของพิเศษด้วยนะครับ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มีอะไรบ้าง
มีเกลือครับ
เกลือเพิ่มมากับมะนาว
แล้วก็มีน้ำปลาร้า
โอ้โห
น้ำปลาร้ากินอึกหนึ่งนะครับ
อึกหนึ่งโอ้โห
อันนี้ก็วาซาบิครับวาซาบินี่1ช้อนเต็มๆนะครับ
โอ้โหตายเลยเคเป็นคนเริ่มเหมือนเดิมปิดตา
ไป
เริ่มสลับของ แค่นี้แหละ
ชัวร์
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 โอเคเปิดตา
เอ้า แล้วทำไมดูเบายังอ่ะ
พอแล้ว
เอาเบี้ยว
ไม่
นี่นะคะเดี๋ยวเราคนต่อไปกันเลย
ไปสลับ
สลับของกันค่ะ
อยู่นี่ไว้อย่าดื้ออย่าดื้อ
พอแล้วโอเคไป
หนึ่งสอง
ดีเนาะ
ใช่ อุ้ย
พอ
ปอตา
ไอ้
ลงปากลงปากเลยพูดอะไร
โอเค
ปลาลา ปลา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 
ช้อน
ลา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  เกือบนึงไม่ใช่เหรอ
นี่นะ
เกือบ
โอเคโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาจริง นี่
เค็ม
เค็มใช่เค็ม
ขอน้ำล้างปากหน่อยครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปต่อไปค่ะนะ
ไม่รู้
โอเคค่ะ
no
เราดูเบียน่ากันเลย
no
โอเคนะคะรอบต่อไปนะคะก็จะเป็นบรีนะคะปิดตาค่ะ
เมื่อกี้ผมโดนปลาร้ามานะครับ
หนึ่ง สองสาม เกินนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เวอร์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  ถอด
ถอดถอด
ถอดเลยถอดเลย
ถอดเลย
ถอด
โอ๊ย มะนาวอีกแล้ว
เบาเบา
โอ้ยใส่เกลือให้ด้วยเป็นไง
ทำไมเกลือเยอะจังเลยอ่ะ น้อยหน่อย
ไม่อันนี้ต้องเอาเกลือให้หมดเลยนะ
ใช่บีบเลย
แบบ
บีบเลย
เอาให้โดนแตะลิ้นอะแล้วก็บีบใส่ลิ้นเลย
ไตไตไต no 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 no
แตะลิ้นอะแลบลิ้นออกมาแล้วแตะไหม
กินเข้าไปเลยทั้งลูก
โอเคโอเค
เคี้ยวเคี้ยวกลืนเคี้ยวเคี้ยวกลืน one
โอเค
two three
อุ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เค็มก็เค็มเปรี้ยวก็เปรี้ยว
จะไปทางไหนดี
อะไรกันนี่
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดู Google รอบสุดท้ายแล้ว
โอ้ยเหนียวน้ำลาย
โอ้ยเผ็ด โอ้
นี่เราทำวิทยาศาสตร์กันเหรอ
มันสัมผัสได้ว่าไอ้สไปซ์ที่วางไว้ตรงนั้นจะหายไป
ว้าว
โอ้แป๊บนึงนะ อย่าว่าแต่ก้าวเลยตอนเนี้ยตรงเนี้ยได้กลิ่นด้วย กลิ่นโคตรชัด
พูดเบามากเลยกัน ทำไมเนี่ยพูดเบาทำไมวะ
สนุก
เริ่ม
เดี๋ยวหาเส้นแดงก่อนแป๊บนึง
นั่นแหละเส้นแดง 1 2 3
ไปไปไป ไปไป มาทางนี้มาทางนี้
แล้วสุดแล้ว
เอากิน
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ ขอถามก่อนทำไมมีสองกระป๋อง
ไม่มีอะไรคือเอาอย่างนี้ในเมื่อเห็นแล้วใช่ป่ะว่าเบสแกล้งอ่ะเลือกเลยสองกระป๋อง
เลือกอะไรก็ได้
เอาไปไหนสองกระป๋องเนี่ย ไม่อันนี้เราเป็นคนทำอันนี้เราเป็นคนทำอันนี้พี่เคยเป็นคนทำ
อันเนี้ย น่าจะเบา
เลือกแล้วเลือกเลย
กินเลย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 
โอ๊ย
หนึ่ง สอง สาม คืออะไร
เออน้อย โอ้โอ้โอ้
โอ้ยน้อย
โอ้กิน
บอกไปดิอันนี้ใส่อะไรบ้าง
อันนี้มีโค้กมีวาซาบิมีปลาร้า
อันนั้นอ่ะ
อันนั้นแค่
เกลือ
เกลือ
มีวาซาบิด้วยเหรอ
มี ไหนลองชิมไม่รู้สึกเหรอ
วาซาบิมันเป็นก้อนนะมันยังไม่
ไอ้วาซาบิไม่รู้แต่ปลาร้าเนี่ยชัดมาก
เป็นยังไง
ambulance ambulance มาแล้ว
โอ้ไม่มีเลย
ตกลงนี่เราทำไซแอนหรืออะไรเนี่ย
โอเคตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้อง
ขอตัวลาไป
ก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna The
นี่ครับคนโดนแกล้งฮะคนโดนแกล้งเนี่ย
พูดก่อนเป็นไง
ก็
พูดไปนี้ความรู้สึก
ปลาร้าเค็มมากครับ
บ๊ายบาย